อ่าสวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ วันนี้พามาชมตัวพันหน่อยนะครับผม คันนี้ ZX สิบ อาร์ นะครับ คันนี้ปีคศสิบห้าจดสิบเจ็ด นะครับผม คาร์บอนทุ่มๆเลยนะครับผม มาพร้อมท่อ เอ อาร์ นะครับลั่นๆนะครับ ครอบสวิงอาร์มเป็นคาร์บอนนะครับ เฟรมข้างเป็นคาร์บอนหมดเลยนะครับ ท้ายหลัง undertail เป็นคาร์บอนหมดเลยนะครับผม ครอบถังก็คาร์บอนนะครับ ฝาเปิดถังน้ำมันแต่งนะครับ ชิ้นนี้ก็เป็นคาร์บอนนะครับ มีปีกข้างด้วยนะครับ สวยๆเลยคาร์บอนนะครับ บังโคลนหน้าคาร์บอนหมดเลยนะครับ รถโดยรวมสวยเลยนะครับ ชิวหน้าแต่งนะครับ นี่นะครับ สวยๆมากครับ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงอุดกระจกเลยนะครับผม กันสะบัดครบนะครับ คันนี้เลขไมล์ที่ สามหมื่นสี่พัน นะครับผม รถ service มาแล้วนะครับ ยางหน้าหลังใหม่นะครับ รถโดยรวมสวยนะครับ ล้อแดงนะครับ สวยมาก นี่นะครับ ครอบอาร์มอะไรเป็นคาร์บอนหมดเลยนะครับ ทั้งชุดนะครับ แน่นๆเลยนะครับ เอกสารครบเล่มโอนนะครับ คันนี้ใครหาอยู่ไม่ผิดหวัง เบาะแต่งครบนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังนะครับ สตาร์ทง่ายนะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี สีขาวนะครับ ไฟเครื่องไม่มีโชว์นะครับ บิดติดมือมากนะครับผม คันนี้หล่อๆเลย คันนี้ราคาที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เอกสารครบนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ของกรุงศรีนะครับ แต่จะดาวสูงหน่อยนะครับผม ซื้อสดรถได้นะครับผม มีบริการจัดส่งนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ